น้องเบียร์เชื่อไหมพี่รีดแป้งไม่เป็น เวลาพี่จะทดลองทีนึงนะพี่ต้องคอยเป็นเมียมองน้องในไลน์เมื่อไหร่จะว่างนะเพื่อจะให้เขารีดให้เรา อายไหมมากๆเนาะ เราจะทำงานเหล่านี้ได้ค่ะหนึ่งเราควรต้องสังเกตหาคำตอบจากคำว่าทำไมทำไมพอเราได้คำตอบปุ๊บมันก็จะเป็นการเพิ่มองค์ความรู้ให้กับเราพี่ไม่ได้มองว่าพี่จะต้อง perfect ไปคนเดียวพี่จะต้องพาให้น้องๆเนี่ย บรรลุเป้าหมายด้วย พี่อยากให้ทุกคนเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ เราเก่งคนเดียวไม่ได้ค่ะด้วยสายอาชีพเราเนี่ยเราจะต้องทำงานเป็นทีม เมื่อพี่เก่งแล้วน้องๆก็ต้องเก่งตามไปด้วย
สวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีค่ะน้องเบียร์
วันนี้เบียร์ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับพี่น้อยในรายการคุยกันประสาพี่น้อง CPRAM ค่ะ อยากทราบว่าเวลาที่เกิดปัญหาค่ะ แล้วก็ มีความกดดัน พี่น้อยมีวิธีการในการจัดการกับปัญหาต่างๆ นั้นอย่างไรคะ
โอ้แค่เริ่มต้นน้องเบียร์ก็กดดันพี่ซะแล้วเนาะพี่ขอแบ่งออกเป็น2เรื่องนะคะเรื่องแรกเลยเรื่องของปัญหาพี่ก็จะแก้จาก สาเหตุของปัญหานั้นๆถ้าน้องเบียร์จำได้นะคะเวลาหนูพัฒนาสินค้าแล้วหนูมีปัญหาหนูจะเข้ามาคุยกับพี่พี่จะขอหนูดูสินค้านะคะแล้วพี่ก็จะถามคำถามไปเรื่อยๆจากคำตอบที่น้องเบียร์ตอบออกมานั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนนี้เราเรียกว่า Fact and Data แต่อย่าลืมนะคะเราทำงานด้านงานพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งที่เราต้องมีคือความรู้เชิงวิชาชีพของเราหรือ Baking Science Baking Science คือนะคะมันเป็นวิชาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการผลิตสินค้าขนมอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบ process ในเรื่องของการผลิตหรือเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องพี่ก็จะเอาสองส่วนนี้มาผนวกรวมกันเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา ส่วนที่สองในเรื่องของความกดดัน สติเลยค่ะหนู พี่มั่นใจนะคะว่าถ้าเรามีสติเนี่ยจะทำให้เราวางแผนและการทำงานของเรารอบคอบมากยิ่งขึ้น แต่อาจจะมีบ่นๆไปบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราก็ต้องทำจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่น้อยคะอะไรเป็นแรงผลักดันที่ทำให้พี่น้อยสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้คะ
พี่มองว่าความรักและความชอบเลยค่ะพี่มั่นใจนะคะว่าคนเราถ้ามีความรักและความชอบเนี่ยเราจะสามารถก้าวพ้นอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้เวลาที่เราทำงานนะคะเราจะต้องถามตัวเราเสมอว่าเรายังชอบ ถ้าเรามีความชอบเราจะมีความพยายามในการที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จเราต้องรักที่จะเรียนรู้ในการทำงานที่เป็นสิ่งใหม่ๆสินค้าใหม่ๆวัตถุดิบใหม่ๆรวมทั้งสินค้าที่มีความท้าทายหรือมีความกดดันบ้างเพื่อเพิ่มความพยายามให้กับตัวเราเอง อะไรที่เราไม่รู้เราก็ต้องไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเมื่อได้แล้วก็เก็บเป็นความรู้ของเราเมื่อใดที่เกิดปัญหาเนี่ยเราก็สามารถดึงองค์ความรู้เหล่านี้เข้ามาใช้ในการแก้ปัญหาได้ทันที
พี่น้อยเริ่มรู้ตัวตอนไหนคะที่แบบพี่น้อยเริ่มชอบในการทำเบเกอรี่หรือทำขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จริงแล้วเริ่มจากการชอบกินก่อนนะคะตั้งแต่สมัยเรียนละพี่ชอบกินขนมเบเกอรี่ที่จริงพี่เป็นคนชอบกินขนมปังพาย pastry จริงเค้กเนี่ยเป็นตัวท้ายๆเลยที่พี่ชอบเพราะพวกนี้มันไม่ค่อยหวานพอพี่ชอบกินพี่ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมันทำอย่างไร พอมาเริ่มทำงานนี้พี่มีโอกาสได้ไปทำงานโรงแป้ง มันก็เลยได้ทำขนมปัง นั่นแหละค่ะเป็นจุดตั้งต้นที่พี่ได้เริ่มทำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่
ค่ะ
ที่จริงพี่เริ่มเข้ามาทำงานที่นี่เนาะปี 2537 พี่เริ่มจากวุฒิปวส เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำพอทำไปพี่ก็ไปเรียนต่อ นะคะแล้วก็ซึ่งวิชาที่พี่เรียนต่อเนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีการอาหารตอนที่สมัยเราเรียนปวช ปวส ค่ะมันจะชื่อวิชาคหกรรมเนาะแต่พอเราเริ่มเป็นป.ตรีค่ะมันจะชื่อวิชาเทคโนโลยีการอาหาร แต่มันไม่ใช่ baking science จ๋าๆเนาะมันก็เป็นแค่แบบคนละสถาบันกันนะมันจะมีชื่อที่เรียกแตกต่างกันแต่มันก็จะมีเรื่องของ baking science เข้ามาเกี่ยวข้องแหละ ซึ่งปีที่พี่มาที่เนี่ยค่ะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเบเกอรี่ค่อนข้างครั้งใหญ่เลยก็คือมีการเปลี่ยน food additive ที่เติมอยู่ลงไปในแป้งสาลี food additive มันคือวัตถุเจือปนในอาหารนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะมันจะมีกฎหมายอาหารรองรับ นะคะซึ่งมันจะมีการกำหนดปริมาณที่เราจะใส่ลงไปในอาหารได้ไม่เกินเท่าไหร่ อย่างที่เราใช้ในการทำงานของเราปัจจุบันเนี่ยค่ะตัวอย่างนะคะสีที่เราเติมลงไปในอาหารอันนี้ค่ะจัดอยู่ในหมวดของ food additive กลิ่นต่างๆที่เราเติมลงไปรวมทั้งสารเสริมคุณภาพต่างๆค่ะที่เราใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นอาหารทุกๆชนิดเลยแล้วทำให้คุณภาพสินค้าของเราดีขึ้นอันนี้ค่ะจัดอยู่ในหมวดของ food additive ทั้งหมด เราก็โชคดีค่ะที่พี่ได้เข้ามาแล้วพี่ก็นำเอาองค์ความรู้ที่พี่มีอยู่อะค่ะ มาพัฒนาในกลุ่มสินค้าของพายและครัวซองช่วงนั้นนะคะมันมีการเปลี่ยน food additive ที่อยู่ในแป้งค่ะมันเอฟเฟกต์ก็คือมันทำให้แป้ง ความคงตัวของแป้งเมื่อถูก mix ลงไปอะค่ะมันมีความแข็งแรงมากเกินไป พอเป็นรีดพายและครัวซองค่ะมันเมื่อเราตัดปุ๊บมันจะเขาเรียกว่าหดตัวมันจะหดตัวเลยนะคะตอนนี้พี่ก็เลยใช้องค์ความรู้ที่พี่พอมีอยู่ในเรื่องของการทำสินค้าค่ะมาปรับปรุงทำยังไงจะทำให้แป้งมันเกิดการ relax แล้วโดนหลังอบเนี่ยมันไม่หดตัว ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกๆเลยที่พี่รับผิดชอบก่อนที่จะมาทำเค้กแล้วพี่ก็พัฒนาสินค้าเค้กมาจนมาถึงปัจจุบันตั้งแต่ปี 2537 พี่เข้ามาทำพายครัวซองเนาะพอ 2538 พี่ก็ดูแลเค้กจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับพี่น้อยแล้วคิดว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาสินค้าให้สำเร็จคะ
พี่มองว่าคนที่เรียนคหกรรมเนี่ยจะเก่งในด้านปฏิบัติ เนาะแต่การที่เราจะปฏิบัติได้หรือทำสินค้าออกมาให้ได้ออกมาแล้วตรงใจความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยมันต้องมีความรู้ในเรื่องของเชิง baking science เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะเราไม่ได้วิชาคหกรรมนะมันเหมือนกับวิชาที่เราอยู่ร้าน baker shop อยู่ขายสินค้าหน้าร้าน แต่เมื่อไรที่เราเข้าระบบอุตสาหกรรมปุ๊บค่ะมันจะมีเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องมาเรียนรู้และศึกษาเพิ่มเติม อย่างที่พี่บอกค่ะว่าพี่จะชอบอ่านหนังสือ search ข้อมูล หาข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เข้ามาเป็นองค์ความรู้เพิ่มเติมให้กับเรา เพราะอย่างที่บอกค่ะ เราทำขนมเก่งอร่อย แต่เราจะทำให้เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรที่มันเป็นปัจจัยผลกระทบต้องหาได้ว่าอะไรที่มันปัจจัยผลกระทบ ซึ่งอันนี้แหละมันคือ baking science ซึ่งเราต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มาผสมรวมกัน มันถึงจะพัฒนาสินค้าออกมาแล้วได้คุณภาพ พี่มองว่าความรู้ทักษะและประสบการณ์นะคะ รวมทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆที่มีเข้ามาในโลกยุคปัจจุบันเนี้ยเราจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้ เราต้องก้าวทันเทคโนโลยีให้ทัน พี่ว่าเพียงเท่านี้แหละค่ะ ความสำเร็จก็จะอยู่ในมือเราแล้ว
ค่ะจะเห็นได้ว่าพี่น้อยเนี่ยมีทั้งความสามารถและความเชี่ยวชาญในการทำขนมเค้กทั้งที่ไม่ได้ศึกษามาทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารโดยตรงเลยอยากให้พี่น้อยช่วยแนะนำวิธีการในการนำองค์ความรู้ของตัวเองมาใช้ในการทำงานหน่อยค่ะ
ที่จริงพี่ไม่ได้มองว่าพี่เก่งหรือเชี่ยวชาญอะไรนะคะ พี่เริ่มทำงานที่ CPRAM ครั้งแรกๆเนี่ยพี่รับผิดชอบสินค้ากลุ่มพายและครัวซอง แต่น้องเบียร์เชื่อไหมพี่รีดแป้งไม่เป็น เวลาพี่จะทดลองทีนึงนะพี่ต้องคอยเป็นเมียมองน้องในไลน์เมื่อไหร่จะว่างนะเพื่อจะให้เขารีดให้เรา อายไหมมากๆเนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความอายต้องเก็บไว้ก่อน เราต้องเริ่มสังเกตว่าทำไมน้องเขาทำแบบนั้นทำไมน้องเขาทำแบบนี้ ก็สอบถามเขาไปเรื่อยๆแต่เราต้องหาความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ พี่ก็หาหนังสือมาอ่าน อะไรที่จะทำเป็นปัจจัยที่จะทำให้พายหลังอบของพี่ออกมาแล้วสวยแล้วก็ไม่หดตัว แต่น่าเสียดายพี่ทำสินค้ากลุ่มนี้ได้เพียงปีเดียวเอง หลังจากนั้นก็คนที่ทำเค้กค่ะลาออก พี่ก็เลยได้รับผิดชอบสินค้ากลุ่มเค้กนะคะ และเป็นช่วงที่ทางบริษัทของเราอะค่ะกำลังที่จะเริ่มขยายสินค้ากลุ่มนี้เข้าไปด้วย พอพี่มาทำเค้กปุ๊บพี่ก็พบว่าทำไมสินค้ามันไม่เหมือนอย่างที่ลูกค้าต้องการทำไมมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราคิดไอ้ทำไมทำไมเหล่านี้ล่ะค่ะทำให้พี่ต้องหาคำตอบ พี่ก็เริ่มจากการศึกษาในเรื่องของวัตถุดิบ วัตถุดิบอะไรบ้างที่มาส่งผลกระทบ แต่ข้อมูลจากวัตถุดิบเหล่านี้มันจะมาจากซัพพลายเออร์ พี่ก็คุยกับซัพพลายเออร์เยอะมาก เขาอยากขายวัตถุดิบให้เราค่ะ อย่างน้อยเขาต้องเอาข้อมูลมาหาให้เรา ส่วนที่2คือพี่หาหนังสือเบเกอรี่มาอ่าน เป็นชื่อเบเกอรี่พื้นฐาน สมัยก่อนที่พี่ทำงานแรกๆค่ะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี Google ให้เราหาทุกอย่างจะหาจากหนังสือหมดเลยพอได้ข้อมูลทั้งหมดค่ะเราก็มาทดลองระหว่างทำการทดลองเนี่ยเราก็ต้องสังเกตแล้วก็ประเมินผลว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้พอหลังจากได้ข้อมูลเหล่านี้มาค่ะจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะพี่มองว่ามันเป็นความรู้ที่เสริมในการที่พี่ทำงานได้เร็วขึ้น สรุปนะคะพี่มองว่าเราจะทำงานเหล่านี้ได้ค่ะหนึ่งเราเป็นคนต้องสังเกตหาคำตอบจากคำว่าทำไมทำไมพอเราได้คำตอบปุ๊บมันก็จะเป็นการเพิ่มองค์ความรู้ให้กับเราส่วนที่สองคือเราต้องอ่านพวกงานวิชาการหรืองานวิจัยบ้างเพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นองค์ความรู้เพิ่มเติมให้กับเราเพราะว่าส่วนใหญ่พวกงานวิจัยหรือวิชาการต่างๆเหล่านี้เขาจะสรุปข้อมูลมาให้เราแล้วอันที่3คือสเปควัตถุดิบอันนี้ต้องอ่านให้ละเอียดมองว่าอะไรที่เป็นสิ่งผลกระทบที่จะทำให้ product ของเราไม่เป็นไปตามที่เราต้องการส่วนที่4คือกฎหมายอาหารข้อนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะหนูเพราะว่าเราทำอาหารเราต้องมั่นใจว่าปลอดภัยเมื่อผู้บริโภคเอาไปรับประทานแล้วเนี่ยเขาต้องมั่นใจว่าสินค้าเรามีคุณภาพและสอบกลับที่มาที่ไปได้
จากที่พี่น้อยเป็นคนช่างสังเกต ชอบสงสัยชอบคิดว่าทำไมทำไมมันเกิดจากอะไรเหรอคะ
พี่ว่ามันเกิดจากการทำงานจริงอะค่ะในทุกๆเรื่องเลยเนาะตั้งแต่ชีวิตประจำวันเราเลยไม่เหมือนเวลาเราทำกับข้าวอยู่บ้านอะเอ้าทำไมรสชาติมันเป็นแบบนี้ทำไมเราผัดผักออกไปแล้วไปสีมันเปลี่ยนทำไมเราเติมมันนี้ไปแล้วมันไม่ได้ตามที่เราต้องการ มันก็เลยติดตัวพี่มาเพราะว่าพี่เป็นพี่สาวคนโตค่ะพี่อยู่บ้านพี่ก็ต้องทำกับข้าวให้น้องกินเนี้ยค่ะอันนี้มันก็เลยติดตัวพี่มาพอพี่มาเริ่มทำงานปุ๊บพี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนั้นทำไมมันเป็นแบบนี้ค่ะ พี่จะติดคำว่าทำไมทำไมบางทีน้องๆจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยพี่ไปจับผิดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วค่ะพี่จะชวนให้หนูๆคิดว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นทำไมมันเป็นแบบนี้เพื่อจะให้หนูตอบออกมานะคะแล้วพี่จะได้สามารถช่วยไปแก้ปัญหาหรือไป หาวิธีการว่าทำอย่างไรจะทำให้สิ่งเหล่านั้นอ่ะ มันออกมาแล้วได้ดีแล้วมีคุณภาพเนี่ยจากคำถามของพี่ว่าทำไมทำไมเนาะหลายๆคนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่บอกไปเลยว่าเขาต้องทำอะไร1 2 3แต่จริงๆอ่ะพี่ต้องการชวนให้ทุกคนคิดค่ะว่าที่หนูทำแบบนี้มันเกิดทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เพื่อมันก็คือเราต้องสังเกตพอเราสังเกตเราจะได้คำตอบว่าทำไมเราเป็นแบบนี้อ๋อเพราะหนูใส่ขั้นตอนแบบนี้ไปหนูตีแบบนี้ไปแล้วสุดท้าย product ของหนูออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือเหมือนชวนให้คิดแล้วก็หาคำตอบเพื่อเราจะได้สามารถวิเคราะห์ปัญหาที่มาของสาเหตุจริงๆได้ แต่พอช่วงหลังๆมาเนี่ยคือพี่รู้สึกว่าน้องๆเข้าใจมากขึ้นเพราะว่าพอเริ่มทำไมทำไมปุ๊บทุกคนก็เรียนรู้แล้วว่าเนี่ยต้องหาคำตอบแล้วละก็จะตอบออกมาโดยอัตโนมัติเลยไม่ต้องรอให้ถามว่าเพราะอะไรพอถามทำไมเป็นแบบนี้แค่คำถามแรกอะจะพรั่งพรูออกมาเลย
ใช่พูดได้เลย
เพราะว่าจากปัญหาที่เจอที่หนูเจอที่หน้างานเนาะหนูก็อยากจะทำให้มันสำเร็จขึ้นเร็วๆค่ะเพราะนั้นคำตอบตอนนี้มันจะพรั่งพรูออกมาเอง
ค่ะค่ะ ประสบการณ์จากการทำงานของพี่น้อยเรื่องไหนคะที่พี่น้อยรู้สึกท้าทายแล้วก็มีความภูมิใจมากที่สุดค่ะ
ที่จริงพี่ภูมิใจแทบจะทุกตัวเลยแล้วสินค้าที่พี่พัฒนาออกมาเนี่ยพี่ภูมิใจกับทุกตัวที่พี่ทำแต่สิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดน่าจะเป็นเลอแปงบานาน่า สินค้าเนื้อเค้กนุ่มมากๆไส้เนี่ยเหลวแล้วต้องไม่เป็นก้อนจำหน่ายในราคาที่บริโภคสามารถจับต้องได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจากองค์ความรู้ที่พี่มีก็พี่ก็สามารถพัฒนาสินค้าตัวนี้ออกมาจนสำเร็จ และนอกจากนั้นเลยพี่ยังสามารถส่งต่อสินค้าเหล่านี้ให้กับทีมงานนำไปพัฒนาสินค้าเป็นตัวอื่นๆต่อได้ค่ะ
เวลาที่น้องๆในทีมอะค่ะรู้สึกเครียดหรือกดดันจากการทำงานพี่น้อยมีวิธีการในการ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆในทีมยังไงคะ
ค่ะพี่มองว่าเราต้องร่วมเป็นส่วนหนึ่งค่ะถ้าหนูสังเกตนะคะว่าบางทีเวลาน้องๆมาทำงานค่ะพี่ก็สังเกตหน้าเอ๊ะวันนี้แต่งตัวสวยจังทำไมไม่อยู่เครียดจังก็จะเข้าไปพูดคุยด้วยบางครั้งพี่ก็จะเล่าประสบการณ์ที่พี่เกิดขึ้นจริงในการทำงานให้น้องๆฟังพี่มักจะบอกน้องๆเสมอว่าคนเราไม่ได้เก่งภายในวันเดียวประสบการณ์จากห้องเรียนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตในการทำงานเราต้องเรียนรู้ประสบการณ์จากการทำงานจริง แล้วเราต้องย้ำเสมอว่าเรายังชอบสิ่งที่เราทำอยู่ไหมถ้าเรายังรักและยังชอบเนี่ยเราต้องพยายามหาความรู้เพิ่มเติมเก็บองค์ความรู้สะสมประสบการณ์แล้วทุกอย่างจะก้าวผ่านไปได้เอง
พี่น้อยคาดหวังกับคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำงานในสายงานนี้ยังไงคะ
พี่มองว่างานด้านพัฒนาสินค้าเป็นงานที่เราต้องใส่ใจคนรอบด้านไม่ว่าจะเป็นลูกค้าบริหารผลิตภัณฑ์ฝ่ายผลิตรวมๆทุกๆส่วนที่อยู่ในองค์กรเราสิ่งที่เราจะต้องสำคัญคือเราจะต้องเปิดใจรับฟังคอมเมนต์ต่างๆที่มีเข้ามาแล้วพร้อมที่จะเรียนรู้และต่อยอดพี่มองว่าน้องรุ่นใหม่ๆอะค่ะเก่งมีไอเดียและครีเอทีฟดีนะคะขอเพียงแค่มีความกล้ากล้าที่จะตัดสินใจ อะไรที่คิดว่าใช่ลงมือทำเลยแค่นี้ทุกคนก็จะเก่งและเติบโตแล้วค่ะ แล้วน้องเมียมีวิธีรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะถ้าสำหรับเบียร์นะคะเบียร์คิดว่าปัญหาทุกอย่างค่ะเราต้องมองที่จุดเริ่มต้นสาเหตุของมันแล้วก็พยายามหาคำตอบโดยการใช้องค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของเราที่มีอยู่นะคะซึ่งถ้าเกิดปัญหาเหล่านั้นนะคะไม่สามารถแก้ไขได้จริงๆเราก็จะวิ่งไปหาพี่น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มีประสบการณ์โดยตรงเพื่อช่วยเราในการแก้ปัญหานั้นๆค่ะหนูรู้สึกว่าเราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องอะค่ะ เราไม่ได้แบ่งแยกหรืออะไรเลยเราสามารถคุยกันได้ตลอดพี่ๆทุกคนแบบว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็อ้าแขนรับตลอด ไม่ว่าจะแบบมีปัญหา หรือว่ามีเรื่องที่เสียใจดีใจอะไรก็ตามก็คือพร้อมที่จะปรึกษาให้กับน้องๆได้ทุกเรื่องค่ะจริงๆที่เนี่ยเป็นที่ทำงานที่แรกของหนูเลย CPRAM อะค่ะเป็นองค์กรที่ใหญ่แล้วก็มีความมั่นคง เติบโตมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันเลยแล้วหนูคิดว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่สามารถสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพได้ดีค่ะ แล้วสิ่งที่พี่น้อยประทับใจใน CPRAM ของเรา มากๆเลยคืออะไรคะ
พี่ว่าความเป็นพี่เป็นน้องเนาะเพราะที่นี่ก็อย่างที่หนูบอกค่ะว่าเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องพี่สามารถคุยกับหัวหน้าพี่ซึ่งสมัยก่อนก็คือคุณสิริพรพี่สามารถคุยกับพี่ก็ได้ทุกเรื่องมีปัญหาเราก็เนี่ยค่ะหอบสินค้ากันเข้าไปคุยไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเอาคำแนะนำบ้าง เอาสิ่งที่เราคิดบ้างแล้วเราเอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะลงไปทดลองจริง นะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเราจะต้องทุกอย่างมันเกิดจากการทดลองจริงลงมือปฏิบัติจริงแล้วเราก็วิเคราะห์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มาสรุปผลค่ะว่าเราควรจะทำไงต่อไป ในการทำงานของพี่แต่ละครั้งค่ะพี่จะไม่ได้ลุยทำเลยนะคะเราจะต้องทดลองและประมวลผลแล้วก็ปรับทดลองประมวลผลแล้วก็ปรับ ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะความเคยชินช่วงแรกๆเนาะเรายังมีคนที่ทำสินค้าเค้กเนี่ยยังน้อยเนาะพี่ก็มีพี่คนนึงแล้วก็มีหัวหน้าเลยอย่างเงี้ยค่ะพอเราทำอะไรออกมาขายได้ขายได้แล้วก็ดีใจดีใจกับหัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานแต่พอมันเริ่มเติบโตขึ้นเราก็เริ่มมีทีมงานเข้ามาพอเราส่งมอบตัว Product ให้น้องได้พัฒนาแล้วพอสินค้าเขาขายได้ พี่ก็รู้สึกลูกค้าก็ชมใครใครก็เข้ามาชิมแล้วก็โอเคกับสินค้าเราเนี่ยค่ะมันก็พอให้เรามีความสุขไปด้วย
พี่น้อยมีการตั้งเป้าหมาย ในการทำงานกับชีวิตส่วนตัวยังไงบ้างคะ
ที่จริงแล้วพี่มองว่าสองส่วนเนี่ยมันต้อง balance กันเนาะ ในชีวิตมองส่วนตัวก่อนเนาะ คือคนเราพอมีครอบครัวปุ๊บเราต้องมายความรู้สึกของคนที่เราอยู่ด้วยเนาะ ด้วยความที่ว่าสถานะการทำงานของพี่ มันจะต้องมาตั้งแต่มาเรามาเช้าบางทีเรากลับมืดค่ำอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสินค้าเรางานพัฒนาสินค้ามันต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้นมันไม่สามารถเก็บแล้วไปทำในวันรุ่งขึ้นได้บางที คนที่เราอยู่ด้วยอาจจะไม่เข้าใจเราก็ต้องพยายามอธิบายให้เขาฟังว่าด้วยอาชีพเราเป็นแบบนี้ แต่พอเรามาถึงที่ทำงาน สิ่งที่เราอยู่ที่บ้านเราก็เอาวางไว้ก่อนณเวลาที่เราอยู่ที่เนี่ยค่ะเรามีน้องๆในทีมที่เราต้องดูแล นะคะพี่ไม่ได้มองว่าพี่จะต้อง perfect ไปคนเดียวพี่จะต้องพาให้น้องๆเนี่ย บรรลุเป้าหมายด้วย พี่อยากให้ทุกคนเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ เราเก่งคนเดียวไม่ได้ค่ะด้วยสายอาชีพเราเนี่ยเราจะต้องทำงานเป็นทีม เมื่อพี่เก่งแล้วน้องๆก็ต้องเก่งตามไปด้วย สิ่งพี่คาดหวังแค่นี้พี่ไม่ได้หวังตำแหน่งไม่ได้หวัง ที่จะมีเงินอะไรมากมายเนาะพี่มองว่าแค่มีความสุขกับการทำงานทุกวันเนี่ยกลับไปที่บ้านแล้วคนที่บ้านเข้าใจมาอยู่ที่ทำงานทุกคนโอเคแค่นี้ก็พอใจแล้ว
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะพี่น้อยอยากให้พี่น้อยช่วยแนะนำข้อคิดแล้วก็แนวทางในการทำงานนะคะให้กับคนที่ได้รับชมวิดีโอนี้ด้วยค่ะ
ค่ะพี่มองว่านะคะเราจะทำอะไรขอให้เรามีความรักและความชอบหมั่นที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาและหาคำตอบจากคำว่าทำไมทำไม จะทำให้เราสามารถก้าวผ่านและประสบผลสำเร็จได้
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้อยมากเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์และให้องค์ความรู้กับเบียร์เบียร์คิดว่าเบียร์สามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะไปใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะต้องขอบคุณพี่น้อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ